ภาครัฐเตรียมเก็บค่าน้ำประเภทที่ 2 และ 3 ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์และการใช้น้ำปริมาณมากนอกเขตชลประทานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำ
นายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.กล่าวถึงร่างกฎกระทรวงการอนุญาตการใช้น้ำประเภทที่ 2 และประเภทที่ 3 ว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายฉบับรองเพื่อช่วยส่งเสริมให้การบริหารจัดการน้ำมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยจะเก็บค่าน้ำของการใช้น้ำประเภทที่ 2 การใช้น้ำสาธารณะเพื่ออุตสาหกรรมเช่นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมผลิตพลังงานไฟฟ้าการใช้ทรัพยากรน้ำสาธารณะเพื่อการประปาและประเภทที่ 3 การใช้น้ำสาธารณะในปริมาณมากและการใช้น้ำที่อาจก่อให้เกิดผลกระทบตามลุ่มน้ำครอบคลุมพื้นที่เป็นวงกว้างจึงจำเป็นต้องเก็บค่าใช้น้ำดังกล่าวเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำลดความลักลั่นการใช้น้ำสาธารณะในอนาคตและเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำสาธารณะไม่ให้ใช้น้ำมากเกินความจำเป็นสิ่งสำคัญเกิดความเท่าเทียมและเป็นไปในทิศทางเดียวกันของภาคอุตสาหกรรมที่ใช้น้ำทั้งในและนอกเขตชลประทานซึ่งการเก็บเงินค่าน้ำดังกล่าวจะส่งเข้ารัฐไม่ใช่เป็นการเก็บเงินเข้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพื่อนำเงินเหล่านี้มาทำประโยชน์ให้กับประชาชนมากขึ้น
ค่าน้ำตรงนี้เนี่ยมันเป็นเสียให้กับภาครัฐ มันก็ถือว่าเป็นรายได้ของรัฐ เอารายได้ส่วนนี้เนี่ยเอามาทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้มากยิ่งขึ้น มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะในความเห็นผมนะ ส่วนในเรื่องของตามแม่น้ำลำคลอง ถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมที่ไปใช้ในลักษณะแบบนั้นเนี่ยอันนั้นไม่ได้มีการเก็บ แต่ต่อไปเนี่ยตามกฎหมายอันนี้เนี่ยคือจะมีการเก็บ มันก็จะได้เกิดหนึ่งในเรื่องของความเท่าเทียม ถามว่าแล้วในการที่จะดูแลรักษาลำน้ำดูแลในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประสิทธิภาพ
เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติย้ำว่ากฎหมายน้ำรองทั้ง3ฉบับจะยกเว้นไม่เก็บค่าน้ำในส่วนของประชาชนและภาคเกษตรกรรมการใช้น้ำอยู่ในประเภทที่ 1 การใช้น้ำสาธารณะเพื่อดำรงชีพการอุปโภคบริโภคในครัวเรือนการเกษตรหรือการเลี้ยงสัตว์รวมถึงการใช้น้ำสาธารณะประกอบธุรกิจในพื้นที่ได้รับการสนับสนุนการลงทุนจากรัฐตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI จากรัฐหรือการผลิตน้ำดื่มบริโภคในโรงเรียนและการใช้น้ำในโรงพยาบาลโดยผู้ใช้น้ำอยู่เดิมต้องยื่นคำขอใบอนุญาตภายใน 60 วันนับตั้งแต่กฎกระทรวงมีผลบังคับใช้ปิยาพันธ์ยางเทียนรายงาน